เรามาดูเรื่องราวดีๆกันบ้างนะคะ จากทางเทศบาลนครตรัง แล้วก็ในส่วนของจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาจัดกิจกรรมในการช่วยเหลือชาวบ้านค่ะใครก็ตามที่ก่อนหน้านี้เดือดร้อนไม่มีทรัพย์สินนะคะ ก็จะเอาเครื่องมือในการประกอบอาชีพเนี่ยไปจำนำกับทางโรงรับจำนำแต่ว่าล่าสุดทางเทศบาลเขาจัดกิจกรรมไถ่ถอนทรัพย์สินให้กับประชาชน เพื่อจะได้กลับไปประกอบอาชีพกันได้อีกครั้งค่ะ หญิงคนนี้นะคะขนย้ายจากเย็บผ้าของเธอที่นำมาจำนำไว้กับสถานธนานุบาลเทศบาลนครสงขลาหรือโรงรับจำนำของเทศบาลนครสงขลาเมื่อหลายเดือนก่อนค่ะเอามาจำนำเอาไว้แล้วก็ได้รับกลับไปด้วยความดีใจแบบนี้นะคะหลังจากทางเทศบาลนครสงขลาจัดกิจกรรมมีแล้วแบ่งปันไถ่ถอนอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆที่เจ้าของนำมาจำนำไว้รวม 13 คนมูลค่ากว่า 10,000 บาทคืนให้กับเจ้าของเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจะได้นำเครื่องมือเหล่านี้กลับไปใช้ในชีวิตประจำวันนำไปต่อยอดประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับครอบครัวทั้งเป็นการสร้างกำลังใจให้กับประชาชนค่ะซึ่งทุกคนต่างบอกว่าดีใจที่จะได้นำเครื่องมือกลับไปรับจ้างซึ่งที่ผ่านมาต้องนำทรัพย์สินเหล่านี้มาจำนำแล้วไปรับจ้างทำอย่างอื่นแทนค่ะ เช่นเดียวกับที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังที่ไถ่ถอนเครื่องมือทำมาหากินให้ประชาชนรวม 13 คนเป็นเงิน 9,300 บาทที่เจ้าของจำนำไว้เพราะต้องการใช้เงินเร่งด่วนมีทั้งสว่านไฟฟ้าไฟเบอร์ตัดเหล็กตู้เชื่อมจักรเย็บผ้าและอื่นๆจำนำตั้งแต่ราคา 300 ถึง 1,200 บาทซึ่งทางเทศบาลนครตรังจัดโครงการนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะและยังมีการจัดอบรมวิชาชีพให้กับประชาชนที่อยู่ในเขตเทศบาลนครตรังเป็นโครงการขจัดความยากจนให้ประชาชนได้มีรายได้จากการประกอบอาชีพซึ่งได้รับความรู้จากวิทยากรสามารถนำไปสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวต่อไปค่ะ